องเพชรนะครับ นี่ครับ สมมติว่าสถานที่นี้เป็นสำนักของราชครูแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับคุณสายชนไม้แก้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับนี่
แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลย
พร้อมด้วยพระเอกน้องบิ๊กเนกราบนะครับ
ดูสิ ราเชนเนี่ยก็เก่งใช่เลย มาแล้วโดยเฉพาะสุริยะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมการแสดงกันต่อพร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือ
ไม่ต้องออก
นี่ครับ
แสดงว่างานหยุดไอ้นี่แอบไปซ้อมกันมาดีเนี่ย
ไหน ขอดูศิษย์รักหน่อยสิ ระหว่างราเชนกับสุริยะราชัน
ความสนุกสนานยังมีมากมายครับพี่น้องสนใจจะติดต่อทีมงานสอนรามน้ำเพชรนะครับ
กระฉับกระเฉงหน่อย
งานการแสดงของเราก็ยังไม่เต็มดีครับก็ยังขาดอยู่เดือนละ 2-3 คืนครับพี่น้องสนใจก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับพี่น้อง
ให้มันจริงจริงจังกับการงานหน่อย เก่งมาก
ท่านจะได้ศิลปินชุดนี้ไปประดับเกียรติในงานของท่านนะครับ
กระฉับกระเฉงหน่อยเว้ย เผื่อใครเขามาดูเขาอยากเป็นเจ้าภาพเนี่ยวันว่างเนี่ย
เก่งมากลูก
ครับ ราชครูก็นั่งมองดูลูกศิษย์ครับเนี่ย
ครูอยากจะขอ ข้อคิด จากตัวลูกศิษย์ในสำนัก ครูจะถามศิษย์รัก เรื่องซ้อมพัก สักครู่ อันคำว่าครู คำนั้น มีความสำคัญ อย่างไร ไหน ลองบอกกันมาให้ได้
ได้ครับครู
ครูตั้งใจ อยากรู้
ได้เลยท่านราชครู
จะเก่งกว่าเสือหรือเหนือกว่าเซียนมันก็ ต้องเรียน จากครู
ครูร้องลิเกเหมือนอึดอัดชุดเลยครู
งานมันหยุดเยอะไปหน่อยลูกเอ้ย
เราก็ศิษย์เอก คนหนึ่ง
ว่าไงลูกราชา
ได้รู้ซึ่งความสำคัญ
มีวิชาดี
อันคำว่าครู คำนั้น มีความสำคัญ มากอยู่ ทั้งเพลงทวน เพลงดาบพ่อครูก็จับ มือสอนเป็ เจ้าเมืองเจ้านครตัวเรานี้ก็ต้องกอบกู้ ดูอย่างเก่ง กิสคาน นักรบ โบราณดังโด่ง วิชามวยจีนเฉินลง ใครๆก็คงจะรู้ สุดยอดนักรบ มวยไทย ก็คือนาย ขนมต้ม ยังมีครูสอนอบรม ให้เหมาะสม นักสู้ ดูอย่างจะเด็ด ชื่อดัง ยังต้อง ไม่มังสิ่งถูก
เก่งมากลูกสุริยะราชัน สมแล้วที่เจ้าเนี่ยเป็นศิษย์เอกของพ่อครู
ยกมือวันทา สาธุ
ว่ายังไงกันราเชน
ศิษย์ได้บรรลุตำรารบ
วิชาล้นไอ้นี่
ได้ภาคเพียร เรียนจบ
เหนื่อย
ตัวผมเรียนครบ เพราะครู
กูบอกแล้วให้อยู่บ้านอยู่บ้าน
ศิษย์นี้รู้คุณว่าครูมีค่า ที่ได้ศึกษาเสริมส่ง จะรักครูไม่คลายนี้แบบมันคง จะรักยืนยงคงอยู่
หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ดนตรีเพราะ ระดับชาติยังมีคุณยิน ที่องอาจที่ติงระนาดก้องหู พระเอกหนัง พระเอกละครชื่อเสียงกระชอนถมเท ทั้งคู่รำตัดคู่หัดลิเก ก็อย่าเกเรรบหลู่
คนที่มีความสามารถไม่ได้ฉลาดตั้งแต่ในท้อง จะเป็นนักเล่นหรือนักร้องหรือนักขนองต่อสู้ คำที่ครูสอนเรามา ศิษย์จะบูชาเชิดชู
ดีมากลูกราเชน